โอเค
สวัสดีนี่คือ True Faster นะครับผมตึงตึงโป๊ะ
เดี๋ยวผมกำลังจะเล่นมุกอัดอีกอันหนึ่งขอโทษ
<laughs>
โอเคโอเคฮัลโหลสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อะไรนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีอ่ะไอ้เหี้ยไม่ พลาดละ
นายกพบประชาชน
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
นายกพบประชาชนนะครับผม
ลามกพบประชาชนนะครับไม่ใช่นายกพี่ต้องลามกพบประชาชนนะครับ
วัดดะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาโพเดียมตีหัวคน นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เป็น murder
ตีทีเดียวตายเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว โพเดียมนี่ตีบวก99นะครับ3ไฮด้า1เหมืองนะครับ
นัก โอ้โห
มา
เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่แล็กนะเว้ย
โอ้ <laughs>
โอเคป่ะ let's go
โอเคครับ
หัวตี้เดินเลย
เขา ครับผมจัดไปครับ
บวกแม่งเลย
Let's go let's go
อืม
อ่ะ
อ้าวทำไมผมไม่ตามไปวะ
แป๊บหนึ่งครับเพิ่งกด
อ๋อ
โอเค
โอเคมาแล้ว map อะไรครับผม
มันก็ชื่อแบบอะไร
Map ที่มีชื่อว่า
แบบ Transport
อ๋อ Transport ทำไมต้องปอด
อืม
อร่อยไหม
ด้วยอ่ะ
เพราะ
ถามว่าอร่อยไหม
นั่นแหละ นั่น
นั่นแหละครับ
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละครับ
พิซซ่า112ใช่ไหม
12
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย
112 เว้ย อ๋อ ก็เขาไม่จ่ายอะแหละ
ไม่ผมไม่ได้
เขาให้กินฟรี
อ๋อ
112อ่ะรู้อ่ะ
ไม่จ่ายนี่แสดงว่าเลี้ยงไปยิงเองใช่ไหมไม่จ่ายนี่
อ๋อเนี่ย
ไม่จ่ายแสดงว่าเลี้ยงไปยิงเอง
ผมว่าช่องเราจะบินก็เพราะคนได้ชื่อ
แน่นอน
Two Faster นะครับ
จำ
สวัสดีครับ นี่คือ True Faster นะครับตึงตึงโป๊ะ
ได้ข่าวว่าพี่เป็น Two Room 69 เนี่ยครับ
<laughs> อ้ายสวัสดี อ้าวตก
อ้าว
ใครเป็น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 
ผมไม่รู้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์
อ๋อยังไม่เคยโดนใช่ไหม
ไปด้วย
ใช่ครับ
ฉันไปด้วย ฉันมาบอกว่าต้องบอกว่ายังซิงอยู่
เฮ้ย
ยังเซ็งไง
เออ
โอ้ my god
ซิงนี่ร้องเพลงป่ะครับ
ไอ้นี่หรือเปล่าอะไรวะ ช่างมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอารมณ์พัดเจนดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ทำไมรู้สึกเหมือน
สวัสดีสวัสดีหัวเค้ก
ผมรู้สึกเหมือนแหลกเน็ตผมจะแหลกเหลือเกิน
เมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้นี้มันแหลกนะเนาะ
แหลกแหลก
แหลก
เนื่องจากว่าเราทำการเปิด single gateway
เฉียแล้ว เฉียแล้ว
<laughs> อะไรอะไร
ช่องบินไม่ต้องแปลกใจ
อะไร
คลิปไหนคลิปนี้แหละ
แปะ คลิปนี้แหละ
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 ตื้อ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  เฮ้ยฆาตกรไม่
ใครวะใครมันเป็น
ฆาตกรไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
เออ
เออ โชว์เดี๋ยว show yourself
อืม
Show yourself
จะโอ้ชัดเจนโอ้โห โอ้ โอ้ show yourself
ฆาตกรนี่มัน ลุงตู่ปะวะ
เออ
ลุงตู่ฟาเตอร์
เออ
เฮ้ย ไม่ใช่นะจริงๆเราเป็นลามกรัฐมนตรี
ลุงตู่มี
เราไม่ได้เป็น
รัฐมนตรี
อ๋อโอเค
เดี๋ยวศพอยู่ตรงนี้ โอ้ชัดเจนแล้ว
ใคร
พี่ทูเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่รู้คือพี่ทูจะถือโพเดียมนะครับ เนี่ยไอ้ตื้อเนี่ยมัน
ดื้อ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 
คือบังเอิญไม่มีปกคลิปก็เดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปแป๊บหนึ่ง
อ้าว
โอเคเรียบร้อย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้ว
เอาเจเป็กแปะก็ได้ ไอ้ถูเป็นนี่หว่า
ใช่
ใช่
ชัวร์เลยว่ะ ชัวร์ว่ะ
พี่ทูมีโพเดียมอยู่ในมือแล้วครับ
ใช่ใช่แม่งพูดอย่างเงี้ยถ่ายปกคลิปแสดงว่าแม่งใช่ชัวร์เลย
พูดกบเสียงเมาส์ที่เขากำลังคลิกตีคนอยู่แน่ๆเลยโอ้
นี่ไงกูว่าแล้วทูฟาเตอร์
โอ้
มีคนยืนส่องอยู่
ไอ้ player มันชื่อว่าอะไรมันจะต้องโดน หมายเลข14ไปจัดการ
easy
เป็นไซบอร์กตัวหนึ่งชื่อหมายเลข14
ใช่เหรอ
เหมือนกับไอ้นี่ไงหมายเลข16 17 18อ่ะในดราก้อนบอลแต่อันนี้เป็นหมายเลข44แทนเดี๋ยวผมจะส่ง
หมายเลข44เออ หุ่นยนต์หมายเลข44นี่หว่า
ขอโทษนะครับคือว่า
ครับ
มีใครได้ยินเสียงหมาหอนที่บ้านผมไหมครับ
ไม่ครับ
คือไมค์มันไม่เข้า Discord
อันนี้เป็นคืนหมาหงอนใช่ไหม
หมาหงอนใช่ครับมันหงอนมากตอนนี้
หมาหงอนหรือหมาหลอน
มันหลอนมากครับ มันหลอนมากอยากจะเอาโพเดียมทุบหัวหมาเลย
โพเดียมทุบหัวหมา
อุ้ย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 อะไรเนี่ย อุ้ยอะไร ยัง หมาที่บ้านยังหอนอยู่
เคยเห็นโพเดียมบินเปล่า
โพเดียมบิน
แต่ อุ้ย อุ้ย
โอ้
พี่ทู
ยิงมาจากไกล
พี่ทูอีกแล้วเนี่ยพี่ทูอีกแล้ว โอ้ อีกแล้ว
ทำไมมันได้มาติดๆเลยวะ
แย่ แย่
อะไรวะแม่งได้เป็นสองตาติดเลยเหรอไม่ใช่แล้วเฮ้ย
เขาได้ถือโพเดียมสองครั้งเลย
ผมมีไซบอร์กหมายเลข44อยู่
อ๋อไซบอร์กหมายเลข44
อะไรวะ ไม่ใช่ว่าตู่เป็นอีกนะ
โอ้ยอย่าทำเสียงอย่างนี้ดิครับ ไม่อยากไปยืน
นี่ไงเขายังไม่เริ่มเกม
เขายังไม่เริ่มเกมกันเลย
ร่วงตายร่วงตาย นี่เก็บทองก่อน ให้หวัดดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตู่ไม่ใช่ตู่
เขายังทำเสียงต่อไปครับ
อ้าว20 วิดีกว่าอ้าวชิบหายละ
อะไรอ่ะอะไร20 วิ
Mystery Potion
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello it's me นี่กูอยู่ตรงเนี้ยมา3 ตาติดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ใช่แล้วครับ
ใช่ดิ
มันต้องใช่แล้วแหละอย่างนี้
ใช่ครับใครครับใครเป็นเฮ้ย เฮ้
อยากฟังเสียง อยากฟังเสียงลุงตู่ร้องเพลงไหม ใช่เลย โดนใจฉันเลย
บาร์เซโลนาเป็นปะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มีมากไป
อุ้ยใครนอนตาย
เราเกิดมาในยุคเดียวกัน
ฟุตบอล skin ฟุตบอล skin
ฟุตบอล skin ก็น่าจะเป็น บอส คนที่อยู่ในชุด
เมสซี่
เมสซี่
เมสซี่แน่นอนเอ้ยไม่ใช่
ด้านไงมาละ
ถ้าเดินสวนหน้ากันแล้วพี่ลงไปนอนก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วครับพี่เฟิร์สว่าใครเป็น
หงายท้องเลย
เอ๊ะ
แม่งง้างธนูยิงเมสซี่ไม่ทันเดี๋ยวเมสซี่มันต้องเจอมอ
เย็ดเคเมสซี่เมสซี่เมสซี่เดินมาแล้วเมสซี่โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้เขาจะรอดหรือไม่
เมสซี่ถือโพเดียม
เรียบร้อย
เมสซี่เปลี่ยนจากเตะบอลมาเป็นนักการเมืองแล้วเมสซี่ตอนนี้ โหดมาก3 เกมที่ผ่านมา murder ยังไม่ชนะเลย
เออใช่
ไม่ murder มันอ่อนอย่างนี้โอ้ไม่ได้เรื่องเลย
ปัดหลอก murder ถือโพเดียมนะครับ มันเป็นคำสาป
อ้าวเฮ้ย2 ตาแรกกูเป็นนี่หว่าลืม
ใช่ถูกต้อง
ใช่ เฮ้ย
ใช่ YT
Hi
Hi Innocent อีกแล้วอ่ะ
เอาหรือยัง
คือไม่ต้องพูดก็ได้นะครับเพลงประกอบมันจะพาไปเองนะครับ จริงไหมผมพูดถูกไหม
ไม่มีการไอ้นี่แน่นอนไม่มีการ อะไรคลิปเงียบแน่นอนครับ
อ๋อ ไม่มีการตัดต่อด้วย
สักพักหนึ่งแล้วมันจะมีใครสักคนหนึ่งพูดขึ้นมาครับ
ใช่
เราจะทำตามสัญญา
ว่า
เอาชิปหายแล้ว
อ้าวทำไมไอ้สองคนนี้มันยืนกันวะให้หวัดดีไอ้เอ๊ะหวัดดีสวัสดี
What the fuck
ป้าง
ครับผม
ป้างโพเดียมฟาดหน้าโป๊ะ หัวแตกตายอุ้ย
นั่นไงมีแล้วมีหัวแตกตายแล้ว
ไม่ใช่พี่เฟิร์ส
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ใช่คนแถวนี้
อุ้ย วันนี้
นี่ไง
นี่ก็เจอแล้วแพนด้า อีดอกแพนด้า
แพนด้า อีดอกแพนด้าเหรอแพนด้าผู้หญิงอะครับ
เอ้ย นั่นไง
อืม ไหนแพนด้าวะ
โอ้มันหลบได้ด้วยโอ้ my god
ไหนแพนด้าวะ
อุ้ยโพเดียมบิน
ไหนอะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงตู่ฟาเตอร์ อุ้ย
หาอยู่นี่
อุ้ย
โอแพนด้ามันอยู่ที่ไหน
พี่เฟิร์สตายแล้วเหรอ
พี่เฟิร์สนอนไปแล้ว
ตายแล้ว
โอเคพี่เฟิร์สนอนแล้วเราเข้าใจตู่ฟาส
โอ้ย
โอ้โหได้ยินไหมแปะแปะแปะเลยอะ
ไม่ออก
คือแปะแปะแปะเลยอะคือ
แปะแปะแปะ
เป๊ะๆเลยทีเดียว
มันเป็นแพนด้าหรืออะไรวะน่ะ
อยู่ดีเขาก็ง่วงนอนนะครับ
มันเป็นตัวสีขาวกับสีดำอะพี่
อ๋อเป็นปีศาจผู้หญิง
อยู่ดีก็ง่วงนอนนะ อู้
ใช่แล้ว
โพเดียมบินว้าว
ว้าวโคตรเท่โพเดียมบินได้ด้วย
อืม อืม
โพเดียมบิน
อืม
อันนี้มันเรียกทุ่มมันเรียกว่าทุ่มโพเดียมแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าปาบอล
เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียม
อืม
เหมือน
อืม
มันปาเป็น
โอ้
โอ้ hello hello โอ้ hello โอ้
เดี๋ยวแปะ
เรียบร้อย
hello นี่ผู้หญิงคนนี้
โอ้ hello โอ้ hello
เธอไม่ได้เป็นนะยาหยี
hello hello
เออ
อ้าวอ้าวไม่มีทองวาย
ว้าว
วาย
ว้าว
วายไม่มีทอง
ว้าวคนเป็นอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
มาแล้วไม่ใช่มันมีเขาสีแดงๆอยู่เนี่ยมี
นี่ไง
ไหนอ่ะ
คนเป็นมันมีเขาสีแดงๆใช่เป็นผู้
เขาสีแดง
เออใช่ผู้หญิงเขาสีแดง
หญิงเสื้อดำ มีเขาสีแดงๆเป็น
ฮัลโหล
Little Devil
ฮัลโหล
What the fuck
ผีแดงผีแดง
ฮัลโหล
สไปดี้สไปดี้สไปดี้จะยิงแล้วนะสไปดี้
ว้าว ว้าวว้าวว้าวใครวะไม่รู้
ยิง
ไปแล้ว
อ้าว
ยิงไม่โดนสไปดี้ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดน วายวายวายวิ่งวน
อี
น่าเธอ
วิ่งวนวิ่งวน
เฮ้ย เฮ้ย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 
วิ่งวนวิ่งวน
แน่เว้ย
เดี๋ยวแตะ
เออจะ
เรียบร้อย Wall have been drop
เรียบ ร้อย ไปยิงระยะประชิดหนึ่ง
ฮัลโหล it's me
is me is me Oh my god
แนบเนียน
ฮายสวัสดี
รวดเร็ว สายฟ้าความเร็ว ความเร็ว
เสียง เดี๋ยวหลบแล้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 วหลบว้าวแอะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ
easy ไว้เธอเปลี่ยนใจ
ใจ
จะได้
<laughs>
อาจจะมา
ไม่อาจทำให้เธอกลับมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
รักฉัน
ใครมาวะ
มันมาแล้วข้างหลัง
หลังไหน
มันมาแล้วเอากระทะมาจะทอดมันกิน
โอ้เชี่ยแล้ว
อ้าวไม่เจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาดิไอ้ดิมีปืนผมมีปืน
มีปืน
ผมมีปืน
ด้วยกูมีปืน
อย่าแล้วเว้ยกูมีปืน
ประจันหน้ากันแล้วประจันหน้ากันแล้ว
น่าจะเปลี่ยน skin ธนูเป็น M79 นี่น่าจะดีมากเลย
M79 มานะโพเดียมพี่
ปะทะโพเดียม
อย่าด้วยผมมีปืน
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปทำให้
โอเค
อย่าด้วยผมมีปืน นี่มีปืนแล้วมีรถด้วยเอาไงอ่ะเฮ้ย
ปืนมีรถมีเรือดำน้ำด้วย
อ้าวเชียแล้ว
What the fuck
ชัดเจนไหมล่ะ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 
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เมืองไทย
อุ้ย
ใครก็ได้
นี่หรือเมืองพุทธ
โอ้ยโอ้ย
น่าเศร้าใจ
แต่คนนี้เขาต้องรอดครับ
และอีกคนที่โอ้โหผมบอกได้เลยว่า9วิเนี่ย
โอ้โคตรเนียนเลย
มี GG Easy ด้วย GG Easy ก็มา GG ให้อ่ะGG Easy ก็มา
บอกได้เลยว่าคนนี้คนแนบเนียนมา
ยืนเนียนนะแบบฮะมีตรงนี้ด้วยเหรอ ยืนเป็นผีเลยมึง
เอากับผีเหรอครับ
ผมว่าเราตานี้มันตาสุดท้ายกันดีกว่าไหม
ก็ดีนะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลยอย่างนี้แหละเยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยโอเค
โอเคนะผมว่านะตอนนี้
ใครเป็นเอ่ย
เอาแล้วนะ
ทูฟาเตอร์เป็นอีกแน่เลยว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ skin กลับหัว What the fuck เดี๋ยวเจอมาตรา10เฮ้ยไม่ได้ต้องเรียกว่าอะไรวะอะไรวะ Android หมายเลข44
Android หมายเลข44
มิคุวะวะ
อุ้ยหวัดดีหวัดดีฮัลโหลฮัลโหลหวัดดีครับฮัลโหลพี่เฟิร์สหวัดดี
กูว่าแล้วมันเป็นไอ้เหี้ย
ใครเป็น
มึงเปล่า
ใครเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงแค่ฮัลโหล
อ้าวอ้าวอ้าวด้วยความที่มันสั้นเกินไปเดี๋ยวผมจะออกผมจะให้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ งงมาก
เขาสะดุดก้อนหินตายใช่ไหมครับเมื่อกี้
สะดุดก้อนหินตายคาดว่า
ก็น่าจะอย่างนั้นนะเนาะ
ตายไงวะลงลาวาแน่เลยสงสัยไปปั่นกาชา
อย่างนั้นก็ได้ ใช่สวัสดี
แต่ละคนนี่เสียงเข้มจังเลยน่ากลัวนะครับเนี่ย
ใครเป็นใครเป็น
โอ้โหคนเป็นคุณจะบอกพี่อะนะจริง
ๆอ้าว มันก็บอกกันก็ได้เออท้าทายอ่ะรู้จักว่า
เออผมเป็นอย่างเงี้ยมันไม่หนุกเลยอ่ะ
ใช่ไหมเออ ใครเป็น
ได้ลุงมินุยเป็นคนแรก
ไอ้นุ้ยเป็น
ใส่ร้ายคนบริสุทธิ์นี่เนาะ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายจะพูดตามความจริง
โอ้ ถ้าเกิดผมไม่เป็นนะผมขอ500
500กีบ
500 ซับ
ให้
ขอ
เอาไปเลย500 ซับ
โอ้ไม่เอาขอ USD
กูมีแต่ USB
Striker What เอออืม
เออ กูว่าไม่พ้นแม่งแน่นอน
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนอื่นคนอื่น
แน่ใจ
แน่ใจ
ผมไม่มีโพเดียมในตัวครับ หมาที่บ้านกูว่าเห่าจังเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีศพแถวนี้ ว่าไอ้เสื้อแดงนั่นเป็นแน่เลยว่ะ
โอ้เสื้อแดงโดนกู
Hello from the other side.
ทำไมเสื้อแดงพูดถึงแล้วมันโดนผมอะ
ไอ้นี่ป่ะ ไอ้นี่ป่ะไม่ใช่ ไม่น่าใช่มั้งนะ เออเออ
เออ a thousand time
ไม่ใช่4-5 คนนี้ เออ
ไม่ใช่
4-5 คนนี้
ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผมนะ
ว่าใช่แน่ว่ะ
โอ้อะไรวะ
ใช่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่
พูดอย่างเงี้ย
ไม่ผู้หญิงเป็นพี่ผมแอบอยู่ในห้อง
จริงหรือ จริงหรือไม่
พี่เฟิร์สพอดี
สวัสดี
แปะ แปะแปะแปะ
แปะ
แปะ
อุ้ยใครเดินผ่านอ่ะอุ้ย
รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะแปะพี่เฟิร์สบัดดีแปะ
แปะแปะเรียบร้อย ไหนใครบอกผมเป็นไหนไหน
ไอ้ skin ทองนี่ไอ้ทำไมตะกี้มันยืนถือโง่ๆเลยวะ
โอเคครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวท่านประธานขอกล่าวปิดพิธีเลยแล้วกันเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอมีแต่เพียงเท่านี้แล้วไปเจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดี
อย่าลืมเอาโพเดียมมายัดเข้าปากครับ
500ไลค์หรือ 1,000 ไลค์เลยได้เลยไม่ได้ไหม
โกโก้เขาเล่น
ก็อย่าลืมเอาโพเดียมยัดปากนะครับ
บาย
บาย
บาย ซับด้วย